เบสกับรัชเชอร์เดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดู นี่อาซิก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้ แล้วก็เบสก็สามารถเปลี่ยนได้
เออ
เดี๋ยวจะมาหมุนให้ดูนะทุกคน
อ๋อแล้วพี่ยงเหรอ
ฟังเสียงบิด
บิดอะไรครับบิดทีเค
บิดทีเค ฟังเสียงอืม นี่ได้แล้วนะคะ และดูตัวชุด นี่ เบสพอมาใส่คอมโบ
โชว์ตัวชัดๆดิ ไม่ต้องใกล้มากถือนิ่งๆก็พอเออ
และดูแล้วครับเบสสวยมาก
อันไหนลองกลับข้างดูดิ
ฮะกับข้างตรงไหนอะตอนนี้เหรอ
ลองกลับ เปลี่ยนโหมดดิ
เปลี่ยนโหมดใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องถอดออก ถอดรัชเชอร์ถอดบีดแล้วก็ถอด หน้าเบส นี่นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้
อืม อ่าเปลี่ยน
เดี๋ยวจะเปลี่ยนกันให้ดูนะครับ นี่ทุกคน
อ่ากลายเป็นสีน้ำเงินแล้วเป็นสายป้องกันแล้วนะ
ตอนนี้เป็นสายป้องกันแล้ว มันเปลี่ยนโหมดได้ต้องหลายแบบอะ เจ็ดทุกคน ดีโซรีชิปประมาณกี่บาทนะ ห้าร้อย
เก้าร้อย
เก้าร้อยเหรอ
เออ
ความจริงเก้าร้อย
บอกเขาห้าร้อยเดี๋ยวก็ บอกเขาห้าร้อยก็ยังว่าแพงเลยบอกเขาเก้าร้อยกูโดนด่าแน่
อีบีด บิดนี่ก็สวยจริงๆเลย
อืม
แล้วดูคู่มือ อันนี้เราต้องการ
อืม
อันนี้คอมโบที่ ผมชอบ คอมโบ
เอาไว้เราจะไปงานแข่งกันนะครับบ๊ายบาย
ใช่ครับ บ๊ายบายอันนี้